ประวัติน้องพิงค์พิชฌามลณ์โอภาสนิพัทธ์นัก badminton สาวดาวรุ่งสุดน่ารัก โดดเด่นสะดุดตาสำหรับน้องพิงค์พิชฌามลณ์โอภาสนิพัทธ์นัก badminton สาวสุดน่ารักชาวไทย ที่เดินตามความฝันในเส้นทางสายนักกีฬาอาชีพที่เธอตั้งเป้าเอาไว้ ประวัติน้องพิงค์พิชฌามลณ์ โอภาสนิพัทธ์ พิชฌามลณ์โอภาสนิพัทธ์หรือที่รู้จักกันในชื่อน้องพิงค์เกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันวัย สิบแปด ปีเธอคือนัก badminton หญิงดาวรุ่งที่กำลังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ล่าสุดนักตบลูกขนไก่สาววัย สิบแปด ปีคว้ารองแชมป์รายการโยเน็กไทเปโอเพ่น สองร้อยสอง ทำให้ชื่อของเธอกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่าเดิม โดยน้องพิงค์ปัจจุบันรั้งมืออันดับ เจ็ดสิบเจ็ด โลกเคยครองความเป็นหนึ่งในระดับเยาวชน ด้วยการก้าวถึงมือหนึ่งโลกในประเภทเยาวชนหญิงของสหพันธ์ badminton โลก บี ดับเบิลยู เอฟ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เธอเริ่มเข้าสู่วงการลูกขนไก่เต็มตัวตั้งแต่อายุเพียงแค่ ห้า ขวบ โดยได้แรงสนับสนุนจากครอบครัวคุณพ่อพิพัฒน์โอภาสนิพัทธ์ทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอน จากนั้นเธอได้รับการฝึกสอนแบบเต็มตัวจากโค้ชตีเกษมศักดิ์จตุจินดาและเริ่มลงแข่งขันเก็บประสบการณ์เรื่อยมาจนได้เข้าโครงการฟาร์มมิ่งของสมาคมกีฬา badminton แห่งประเทศไทย สำหรับพิชฌามลณ์โอภาสนิพัทธ์ถือเป็นสายเลือดใหม่ในวงการตบลูกขนไก่บ้านเราปัจจุบันก้าวขึ้นติดทีมชาติแล้วในรายการซีเกมและอูเบอร์คัพซึ่งเป้าหมายยอของเธอก็คือการเดินตามรอยรัชนกอินทนนท์นัก badminton รุ่นพี่ที่เธอชื่นชอบเป็นพิเศษและยกให้เป็นต้นแบบที่อยากจะพัฒนาฝีมือให้ก้าวสู่ระดับโลกตามรุ่นพี่ในอนาคต